เกือบงัดกลางงานแต่ง แสงอาทิตย์ ลักไก่หอมแก้ม อัยด้า ต่อหน้า รถถัง เก็บตกโมเมนต์ประทับใจจากงานนิกะหรือพิธีแต่งงานตามธรรมเนียมของศาสนาอิสลามระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์ยอดมวยขวัญใจชาวไทยกับอัยด้าลูกทรายกองดินกำปั้นหญิงมาแรงแห่งยุคเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เมื่อล่าสุดแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินนักมวยดาวรุ่งได้ลงคลิปผ่านอินสตาแกรมแสงกาติของตัวเองแนบแคปชั่นสุดปั่นว่าจะงัดกันในงานก็ได้นะขณะถ่ายรูปกับคู่บ่าวสาวพร้อมหอมแก้มอัยด้าอย่างไม่ทันตั้งตัวจนรถถังต้องออกอาการหวงเอามือผลักตัวนักมวยรุ่นน้องออกไปก่อนมีการปะทะคารมกันเล็กน้อย อย่างไรก็ดีเหตุการณ์นี้ไม่บานปลายหรือเป็นดราม่าแต่อย่างใดเนื่องจากแสงอาทิตย์คือน้องชายแท้ๆของอัยด้าและตัวของรถถังกับแสงอาทิตย์นั้นก็สนิทสนมกันทั้งในฐานะนักมวยรุ่นพี่และล่าสุดในตำแหน่งพี่เขยซึ่งทั้งคู่ต่างเป็นนักมวยอารมณ์ดีมักทำคอนเทนต์เฮฮาในโลกโซเชียลมีเดียเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเอง สำหรับไอ้หนูมหัศจรรย์แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินหรือผู้ดินยูฮันเงาะวัย สิบแปด ปีเป็นลูกคนที่ สิบสี่ จากทั้งหมด สิบหก คนของนภฤษยูฮันเงาะเจ้าของค่ายมวยลูกทรายกองดินปัจจุบันเป็นแชมป์มวยสากล ดับเบิลยู บี เอ เอเชียรุ่นซุปเปอร์ไลเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์และถือเป็นกำปั้นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองว่าในอนาคตจะเป็นแชมป์โลกมวยสากลคนต่อไปของเมืองไทย